เบิ่งเด้อพี่น้องนก อันอันนกอันนั้นไหมพี่น้อง นกแขกเต้าบินมาเบิ่งแหน่ บินมาได้จั่งใดบุนี่เบิ่งพี่น้อง ตัวงามงามตัวน้อยๆสีเขียวๆที่มันฮ้องกุกกักกุกกักกุกกักนั่นน่ะฮ้องฮ้องนกแขกเต้าแหม เบิ่งดูพี่น้องนกแขกเต้า ไปใกล้สิบินหนีบ่น้อบัดนี้เนาะ เบิ่งแหน่ ตัวงามงาม โอ้ยหนีบ่น้ออีหล่าเอ้ย หนีบ่น้อเบิ่งนกแขกเต้ามันบินมา บินมาได้จั่งใดบุออกจากกรงซะใดบุพี่น้อง ออกจากกรงเขาเจ้าซะใดบุ โอ้ยนกแขกเต้าคืองามแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ ตัวงามงามนกแขกน้อยบินหลงกรงมาซะใดบุเบิ่งแหน่ ฮอดตั้งแต่บ่ไปทางใดเบิ่งแหน่นกแขกเต้าพี่น้องนกแขกเต้า ตัวน้อยๆหนึ่งเบิ่งแหน่ ไปใกล้เขาสิบินหนีบ่น้อเนาะ ฮ้องจั่งใดน้อนกแขกเต้าอุ้ยคืองามแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งเด้อสิซูมให้เบิ่ง เบิ่งพี่น้องนกแขกเต้างามงามบินมาได้จั่งใดบุน่ะ ไปใกล้เขาสินั่นบ่น้อเนาะ ตัวงามงามเบิ่งแหน่ เขาบินมาอั่น บินมาอยู่ไสน้อนี่เนาะ ให้พี่น้องเราเบิ่งกันบ่ไปใกล้ๆดอกไกลอั่นไปใกล้ย้านเขาบินหนี เบิ่งงามงามพี่น้องนกแขกเต้า โอ้ยคิดพ้ออั่น มื้อนั้นเนาะออกไปข้างนอกไปเห็นเขาอั่นบินอยู่แถวอั่นวงเวียนตั้งสามตัวมีแต่ตัวงาม อันนี้สีฟ้า สีฟ้าแล้วก็สีอั่นออกเหลืองหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเบิ่งแหน่ตาฮักให้ ว้ายเป็นตาฮักให้เนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ อย่าฟ้าวหนีเด้อลูกหลาอย่าฟ้าวหนีเด้อ โชคดีแท้ได้เห็นนกแขกเต้ามื้อนี้ เห็นนกแขกเต้าโชคดีมีชัยเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ โชคโชคหมานๆเด้อนกแขก ป๊าดยืนอยู่เบิ่งแหน่ฮอดตั้งแต่บ่นั่น เขามาจั่งใดน้อนี่เนาะ ไปใกล้ได้บ่น้อเนาะ ย้านเขาบินหนีเด้พี่น้องเอ้ย ย้านเขาบินหนี โอ้ยคืองามคักแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ คืองามคักแท้เบิ่งแหน่ งามงามพี่น้องนกแขกเต้าเบิ่งแหน่ เฮ็ดตาลิบปิ๊บปิ๊บปิ๊บอยู่พี่น้อง อืมนกแขกเต้าคืองามแท้เบิ่งแหน่ อืม เอ้า กล้องก็จับบ่แม่น อืมคืองามแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ อย่าหนีเด้อลูกหลาอย่าหนีเด้อ เขาสิหนีบ่น้อเนาะ พี่น้อง มึงนกแขกเต้างามงามสีงามงามพี่น้องนะ สีงามคักงามแน่ อย่าหนีเด้อลูกหลาอย่าหนีเด้อ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊ก เอา มึงงามงามพี่น้องนกแขกเต้าบินมาจังไดวะนี่ มึงมึงงามคักงามแน่ให้นกแขกเต้าพี่น้อง โอ้ยไปแล้ว <laughs> จุดจุดจุด อู้เป็นตาหักแท้พี่น้องนี่เป็นตาหักเนาะ โอ้ยบ่ทัน บ่ทันนกแขกเต้า ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เอาตอนนี้ก็เด้อสวัสดีค่ะ